Power Bank ไร้สายที่มาพร้อมกับ LED โชว์สถานะในตัวชาร์จไร้สายไวสูงสุด 15 วัตต์ไปเลยจ้า หรือจะชาร์จมีสายไวสูงสุด 20 วัตต์ไปเลยจ้า ยังไม่พอเขาสามารถชาร์จพร้อมกันแบบนี้ก็ทำได้จ้า มีอีกนะจ้า ตรงนี้เขามีขาตั้งมาให้ด้วยจ้า แม่เหล็กแน่นๆแบบนี้ประกันอีก 12 เดือนราคาดีต่างหากปะด้วยกันเป็น power bank แบบ MagSafe จากแบรนด์ iMi รุ่น A58 ที่เขามาพร้อมความจุแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์ไปเลยจ้า พลิกมาข้างหลังกล่องตรงนี้จะเจอมอกชัดๆนะจ๊ะ ส่วนตรงนี้มีโลโก้ 3C นะจ๊ะ เอาไปใช้ที่ประเทศจีนหรือประเทศอื่นในโลกใช้ได้ทุกที่เลยจ้า ใช้งานก็ง่ายๆนะจ๊ะ ใช้ได้ถึง 2 แบบแปะไปข้างหลังไร้สายแบบนี้จ่ายไฟสูงสุด 15 วัตต์ไปเลยจ้า แปะปุ๊บก็ชาร์จปั๊บนะจ๊ะ สังเกตจอตรงนี้เขาจะเริ่มบอกสถานะว่าจ่ายไฟอยู่เท่าไหร่จ้า หรือถ้าใครชาร์จไร้สายไม่ได้วงแหวนมีมาให้ติดข้างหลังเคสไปเลยจ้า ชาร์จมีสายสูงสุด 20 วัตต์นะจ๊ะแม่เหล็กแน่นๆ แบบนี้แถมบอกสถานะชาร์จไว้ตรงนี้เหมือนเดิมจ้า ออปชั่นเขายังไม่หมดนะจ๊ะ ชาร์จพร้อมกันสูงสุด 2 เครื่องไปเลยจ้า พลิกมาข้างหลังตรงนี้นะจ๊ะเขามีขาตั้งมาให้ด้วยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า power bank ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์จากแบรนด์ iMi ที่มาพร้อมกับ LED โชว์สถานะตรงนี้จ้า ชาร์จมีสายไวสูงสุด 20 วัตต์นะจ๊ะ แต่ถ้าชาร์จไร้สายไวสูงสุด 15 วัตต์ไปเลยจ้า ประกันอีก 12 เดือนนะจ๊ะ ออปชั่นเฟี้ยวๆแบบนี้แถมราคาดีนะครับใครอยากได้จ้ากดตะกร้าเลย